เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ท่ามกลางความวุ่นวายในสังคมเมือง หลายคนคงกำลังมองหาที่พักสักที่ เพื่อเอนกายปลดปล่อยความสับสนวุ่นวายภายในจิตใจ ซึ่งรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ พาคุณผู้ชมมาปลีกวิเวกในโรงแรมเล็กๆ บนถนนทะเลหลวง อย่าง Club Tree Hotel ที่เรียกได้ว่าเป็นที่พัก green space แห่งหนึ่งที่ใจกลางเมืองสงขลา พร้อมดีไซน์ชวนหลงใหล ที่จะพาคุณผู้ชมหลุดไปอยู่ในโลกอีกใบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยล่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับ supervisor ของที่โรงแรม Club Tree Hotel ทะเลสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปอง
โอ้ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ทะเลโอเคที่ Club Tree Hotel นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
<laughs> ค่ะ ก็เปิด renovate ใหม่ประมาณ5ปีค่ะตอนนี้ค่ะ
5 ปีแล้วปี่นี้ถ้านับเป็นปี64เอ๊ะ64ไหมตอนนี้64แล้วเนาะ
ใช ใช่
64นี่นับเป็น5หรือนับเป็น
ก็ เป็น 5แล้วค่ะ
อ๋อนับเป็น5 เลยนะ
ค่ะ
แล้วจริงๆที่นี่นี่กว่าจะเปิดมานี่คือเป็นอะไรมาก่อน
ที่นี่นะคะก่อนหน้านี้จะเป็นแมนชั่นเป็นซันซิตี้แมนชั่นค่ะคนแถวนี้เขาจะรู้จักชื่อนี้กันแต่
ค่ะ อืม อืม
ที่เปลี่ยนมาเป็น renovate ใหม่ก็คือตอนนี้ก็ถึง5ปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะก็คือเปลี่ยนมาเป็นโรงแรมคลับทรี ค่ะ
อืมเป็นแมนชั่นมาก่อน
ใช่
แสดงว่าที่นี่ไม่ใช่สร้างมาเพื่อเป็นโรงแรม
ใช่ก็คือเป็นโรงแรมที่ renovate
renovate มาจากแมนชั่น
ใช่ ค่ะ
โอ้ก็คิดคือที่นี่นี่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แบบถูกสร้างมาตั้งแต่แรกว่าเป็นถ้าทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็นโรงแรมอะคะทะเล
ใช่ก็คือเหมือนกับว่า แมนชั่นนะคะ ก็คือเขาเทคโอเวอร์มาเหมือนกับเปลี่ยนเป็นแบบผู้บริหารใหม่
ค่ะ อ๋อ
ค่ะแล้วก็เทคโอเวอร์ทำมาเป็นโรงแรมก็คือต้องการให้เป็นโรงแรมแบบ100%
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือ take over mansion ตรงนี้แล้วก็ตั้ง่ใจที่จะ
ใช
renovate เปลี่ยนที่นี่ให้เป็นโรงแรม
ใช่ให้เป็นโรงแรมใช่
100%
ใช่ค่ะ
อืมแล้ว
เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีแบบเป็นรายเดือนส่วนใหญ่จะเป็นรายเดือนแล้วก็มีรายวันบ้าง
ค่ะค่ะ อ๋อ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือเป็นโรงแรม100%แล้ว
อืม
ค่ะ
โอเคทะเลแล้วคอนเซปต์ของโรงแรม Club Tree Hotel นี่คือเป็นยังไงคะ
ค่ะก็คือคอนเซปต์ของทางโรงแรมโรงแรมจะตกแต่งในสไตล์ของตะวันตกเป็นสไตล์
ค่ะ
colonial นะคะ
อืม
ซึ่งทำให้ดูแบบหรูหราแต่ดูคลาสสิกจะเป็นโรงแรมเล็กๆซึ่งอยู่ใจกลางเมืองสงขลา
อืม คือที่นี่อยู่ใจกลางเมืองสงขลาเลย
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่สงขลาปุ๊บที่นี่อาจจะไม่ได้ติดทะเลไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าที่นี่อยู่ใจกลางเมืองสงขลา
ใช่แต่ก็ไม่ไกลจากทะเลนะคะก็ประมาณกิโลนึงก็ถึงทะเลแล้วค่ะ
อืม อืมก็คือสามารถเดินทางไปทะเลได้
ใช่
ไม่ยากนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะไปเที่ยวทะเลก็คือสามารถไปได้สะดวก
ใช่ ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าบรรยากาศของที่นี่ก็จะเป็นแนวแบบ colonial style ก็คือเป็นแนว่แบบคลาสสิกอืม่
ใช ใช
แล้วชื่อของ Club Tree ทำไมต้องเป็น Club Tree Hotel อะคะทะเล
อ๋อ ก็คือชื่อของ Club Tree Hotel ก็คือต้องการให้เป็นแบบ Green Space ใจกลางเมืองสงขลาแบบให้ลูกค้าที่เข้ามาพักเนี่ยรู้สึกถึงแม้ว่าโรงแรมเราจะอยู่ใจกลางเมืองสงขลาก็จริงแต่บางท่านก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบโรงแรมที่แบบมันดูแบบ
ค่ะ
ไม่โอเคแบบดู
ค่ะ
ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือพอลูกค้าเข้ามาพักแล้วรู้สึกประทับใจแบบรู้สึกว่าเอ้ยดูอบอุ่นจังเลยทั้งพนักงานทั้งโรงแรมถึงจะเป็นโรงแรมขนาดเล็กก็จริงแต่ทำให้แบบรู้สึกแบบดูแบบอบอุ่นนะคะเป็นกันเองกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืมคำว่า Club Tree นี่คือมี tree นั่นแปลว่าที่นี่เป็นจะมีต้นไม้เยอะ
ใช่แบบ ต้นไม้ใช่เพราะว่าแบบเหมือนจะอยู่ใจกลางเมืองอาจจะมีแบบเป็นตึกเป็นรถซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโรงแรมก็เลยจะมีแบบให้มันเป็นดูแบบเป็นสีเขียวเป็น
อ่า อ่า
green space
อ
ค่ะในใจกืลางเมืองค่ะจะได้รู้สึกแบบผ่อนคลายเวลามาพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ก็พูดง่ายๆว่าจริงๆ Club Tree Hotel เนี่ยจะมีความที่ contrast ระหว่างเมือง
ใช
กับโร่งแรมมากๆเลยก็คือโรง่แรมจะเป็น
ใช
Green Space มีพื้น่ที่สีเขียว
ใช ใช
ในเมื่องกลางเมืองแต่ซึ่งอยู่ท่ามกลางเมืองซึ่งจริงๆมันจะมีความพลุกพล่านเนาะมีรถมีการจ่ราจรมีอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่
<laughs> ใช่ค่ะประมาณนั้น ใช
Club Tree Hotel เหมือนเป็นพื้นที่เล็กๆพื้นที่หนึ่งที่แบบทำให้แตกต่างจากในเมืองนั่นเอง
ใช่
โอ้นี่คือที่มาของชื่อ Club Tree Hotel
ใช่ค่ะ
จริงๆก็เป็นชื่อที่แบบฟังเข้าใจง่ายเนาะเอ่อ
ใช ค่ะ
ก็คือแบบถ้าคุณผู้ชมจะมานี่คือหาไม่ยากเลยนะ
ค่ะ
เออจริงๆแล้วตรงนี้คืออยู่บนถนนอะไรเอ่ย
เออเป็นถนนทะเลหลวงนะคะ
อื
ใช่
มอยู่บนถนนทะเลหลวง
ได้ ส่วนใหญ่คนแถวนี้เขาจะเรียกว่าย่านวชิรา
ค่ะ
ค่ะจะหาของกินง่ายค่ะเดินออกไปข้างหน้าโรงแรมก็จะมีแบบสตรีทฟู้ดทุกตอนเย็นเลยจะมีของขายเยอะแยะเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะคือสังเกตง่ายๆเลยโรงแรมจะเป็นสีเขียวเลย
ใช่ค่ะ
พอผ่านโรงแรมปุ๊บคุณจะเห็นสีเขียวอยู่ที่หน้าโรงแรมเลยนะคะต้นไม้แบบเยอะมาก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เป็นเอกลักษณ์เลยคือเหมือนดูไกลๆเหมือนจะเป็นโรงแรมที่เล็ก
ใช่เป็นโรงแรมเล็กๆค่ะ
แต่จริงๆแล้ว ก็คือถ้าเข้ามานี่คือแบบเหมือนอยู่คนละโลกเลยนะทะเล
ค่ะ
อืม
ที่ Club Tree Hotel จะแยกฝั่งล็อบบี้กับห้องอาหาร ซึ่งดีไซน์ของห้องอาหารจะมีความแตกต่างจากบริเวณล็อบบี้เล็กน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือความสวยงามและความคลาสสิกในรูปแบบ colonial style ค่ะ
ก็คือของโรงแรมก็คือจะมีในส่วนของหน้า front แล้วก็ตึกห้องพักจะอยู่ฝั่งเดียวกับหน้า
ค่ะ
front เลย
อ๋อ
ก็คือลูกค้าขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้นห้องพักได้เลย
อ๋อ
นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของห้องอาหาร
ค่ะ
ค่ะห้องอาหารของทางโรงแรมจะเป็นอาหารเช้าจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะจะเป็นเปิด6โมงถึง10โมงเช้าจะมีกาแฟขนมบริการฟรีตลอด24ชั่วโมง
ค่ะ โอ้มี
ค่ะ
กาแฟขนมบริการฟรี่
ใช ใช่
ตลอด24ชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะบริการให้ลูกค้าฟรีทุกท่านที่เข้ามาพัก
ก็คือ จะมาทานตอนไหนก็ได้เหรอคะทะเล
ได้ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วที่นี่เห็นว่าดีไซน์คุณจะเห็นว่าการตกแต่งของที่นี่นี่เป็นอะไรที่ออกแนวแบบยุโรปเนาะ colonial style จริงๆเลย แล้วก็คลาสสิกด้วย
ใช่ ค่ะ
มีความเป็นวินเทจนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าดูบรรยากาศแล้วคือเวลาเดินเข้ามานี่คือจะแตกต่างเหมือนกับอยู่คนละโลกกับข้างนอกเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วจริงๆ inspiration ของการตกแต่งโรงแรมนี้มาจากไหนคะ
<laughs> ก็คือ เขาจะแบบเหมือนกับ renovate ประมาณให้ยังเป็นแบบของเก่าอยู่ให้มันดูแบบเป็นแบบสไตล์แบบเก่าๆแต่หรูหราดูคลาสสิกอะค่ะ
ค่ะ อ
ค่ะปืระมาณนั้นค่ะส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นแบบพวกเซรามิก
ม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม้ก็จะเป็นแบบพวกแกะสลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ค่ะ
คือแบบทุกที่นี่จะเป็นไม้เกือบหมดเลยหรือเปล่าคะไม่
ค่ะจะเป็นเซรามิกด้วย
เซรามิกด้วยสลับ่กัน
ใช ค่ะ
แต่คือตรงนี้นี่เราจะเห็นว่าบรรยากาศนี่คือเป็นแนวแนวแบบออกแนวหรูหรานิดหน่อย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่เชิงแบบ luxury อะไรมากนะเท่าที่เราเห็นคือ่ไม่ได้เน้นว่าจะต้องหรูหราแบบ
ใช ค่ะ
สุดๆแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นแนวแบบผสมคลาสสิกนิดๆด้วย
ค่ะ
ค่ะทะเลคะที่นี่โรงแรมที่นี่เห็นว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากจริงๆแล้วที่นี่มีอยู่กี่ห้องคะ
ค่ะมี76ห้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ rate ราคาประมาณเท่าไหร่บ้างในแต่ละ
ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่990บาท
ค่ะ
ค่ะจะมี990 1,090 1,690 1,790นะคะ
ค่ะ อ่า อ๋อ 1,790อันนี้ 1,790นี่แพงสุดหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเป็นเรทราคาแพงสุด
แต่เห็นว่าที่นี่มีอยู่หลาย rate ราคาแสดงว่าในแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ความกว้างใหญ่ของห้อง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้เราว่าจะไปดูโรงแรมนิดนึงในตาม rate ที่ทะเลบอก
ได้
เดี๋ยวจะดูว่าในแต่ละห้องเนี่ยมีความต่างกันยังไงบ้างและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะมาพักเนี่ย rate ราคาห้องประมาณไหนที่เหมาะนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมห้องที่โรงแรมที่นี่กันค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คุยไปคุยมาบอกเลยว่าชักตื่นเต้น เพราะขนาดดีไซน์ในพื้นที่สาธารณะของโรงแรมยังสวยงามขนาดนี้ แล้วห้องล่ะจะขนาดไหน คุณผู้ชมพร้อมจะไปชมห้องพักของ Club T Hotel กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
อันนี้คือห้อง standard โอ้โหทะเล
ใช่ค่ะ
ใหญ่อยู่นะคะ
ค่ะ
จริงๆห้อง standard ที่นี่ไม่ได้เล็กเลย
<laughs> ค่ะ
standard จริงๆก็เพียงพอแล้วแหละ
ค่ะก็โอเคสำหรับสองคนค่ะสองท่าน
ค่ะ อันนี้คือราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ
990ค่ะ
990สำหรับห้อง standard
ใช่
ห้องนี้ประมาณ30กว่าตารางเมตร
ค่ะ32ค่ะ
32 คือจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าห้องนี้
ค่ะ
standard ก็จริงแต่ว่าใหญ่อยู่ถ้าจริงๆถ้าเทียบปกติแล้วห้อง standard ทั่วๆไปของโรงแรมเนี่ยก็จะประมาณ20กว่าตารางเมตรแต่ว่าที่นี่32เลยไม่ได้เล็กนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ
ใช
990 rate ห้องจะประมาณนี้แต่สังเกตได้ว่าดีไซน์ห้องก็คือจะเน้นว่ามีต้นไม้
่ ใช่
คือต้นไม้นี่คือจะแบบเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็มี มีเตียงซึ่งจริงๆไซส์ของเตียงก็ไม่ได้เล็กด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นเตียง king size
เป็นเตียง king size เลยทั้งที่ราคาห้องก็จริงๆแล้วราคาห้องนี่เป็นราคาที่จับต้องได้หมดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราจะเห็นราคา standard ก็คือ 990 กับ 32 ตารางเมตรนี่คือสมน้ำสมเนื้อมากๆแล้วจริงๆนะคะแต่คือเห็นว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็คือ เป็นดีไซน์ที่คลาสสิกมากไม่ว่าจะเป็นสีคือจะคุมโทนทั้งห้องเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คุมโทนทั้งห้องเลยแต่ทีนี้เรานอกจากมี standard แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ซึ่งเป็นห้องอะไรคะ
Twin ค่ะ
ห้อง twin
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูว่าห้อง twin เนี่ยต่างจากห้อง standard ยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วจะใหญ่โตกว่านี้ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวจะไปติดตามชมกันในห้องต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้คือห้อง twin ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคือจะเห็นว่าเป็นเตียงแฝด
ใช่จะเป็นเตียง 3 ฟุตครึ่งสองเตียงแยกกัน
คือต่างจากเตียง 3 ฟุตครึ่งเลย
ใช่ค่ะ3 ฟุตครึ่ง
โอ้โห อันนี้คือปกติเรา3 ฟุตนี่ก็พอแล้วนะคะทะเลแต่ว่าที่นี่เตียงแฝดที่นี่เป็น3
ค่ะ
ฟุตครึ่ง
<laughs> ใช
จะเห็นว่า
่
area ของห้องใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะกว้าง
ประมาณเอ่ย
กว้าง 34ค่ะ
34 ตารางเมตรนะคะสำหรับห้องนี้อันนี้ราคาก็จะสูงขึ้นมาจากห้อง
ค่ะ
standard นิดหน่อย
ใช่
อันนี้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
1,090 บาทค่ะ
1,090 บาทสำหรับห้อง
ค่ะ
twin
ค่ะ
ก็คือนอนได้2คนเหมือนเดิม
ใช
แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะสำหรับคนที่ไม่สนิทกันมากเนาะ <laughs>
่ ใช่อยากจะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากนอนแยกเตียงกันแต่อยู่ห้องเดียวกันค่ะ
คือ ก็คือส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะไม่ชอบนอนเตียงเดียวกัน
ใช่
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะที่แบบเราก็จะแยกเตียงทุกคนก็จะถามหาเตียง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
twin ที่นี่ก็มีเตียง twin ด้วยแล้วก็มีเตียงเดี่ยวก็คือคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะนอน
ใช่
twin หรือว่าจะนอนเตียงเดี่ยวแต่ราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
area ห้องก็จะใหญ่ขึ้นด้วยอีกเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ดีไซน์ห้องก็จะมีความแตกต่างจากห้องเมื่อกี้ด้วยนะคะจะเห็นว่าอย่างเมื่อกี้เป็นต้นไม้ต้นใหญ่
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคือห้อง standard
ค่ะ
ก็น่าจะเหมาะกว่าเนาะเพราะว่าอันนี้ก็จะเน้นเป็นอย่างอันนี้ก็แค่แบบเป็นดอกไฮเดรนเยียนิดเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ก็อย่างแต่ว่าถ้าชอบความกว้างของห้องนะคะชอบ area ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยคือห้องนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่า
ค่ะ
ทีนี้ห้องที่2แล้วก็จะเป็นห้องที่3ห้องที่3นี่เป็นห้องอะไรเอ่ย
จะเป็นห้องสูตรนะคะ
โอ้ห้องสูตร
จะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่น ค่ะ
ถ้าบอกเป็นห้องสูตรนี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องใหญ่ขึ้นแน่ๆ
ค่ะ ใช่
อันนี้เป็นห้องสูตรนะคะ
ค่ะ
ห้องสูตรอันนี้คือประมาณพื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ห้องละ32 32
อ๋อ ห้องละ 32 เป็นห้องนั่งเล่น 32 แล้วห้องนอนอีก 32 รวมๆกันแล้วประมาณ
ใช่ ใช่ค่ะ
60 กว่าๆซึ่งใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าใหญ่นะคะ
ค่ะ
คือ 60 กว่าๆนี่จะเป็น rate ที่ค่อนข้างจะเรียกว่าไซส์คือกว้างเลยแหละ
ใช่
นะ ตรงนี้เขาจะแยกเป็นสัดส่วนก็คือเป็นห้องนั่งเล่น
ค่ะ ใช่เป็นห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องแล้วก็ห้องนอนหนึ่งห้องจะมีห้องน้ำทั้งสองห้องจะมีห้องน้ำทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่น
ค่ะ อ๋อ มีห้องน้ำสองห้องเลย
ใช่ค่ะ
มีทั้งสองห้องก็คือมีแยกเป็นห้องนั่งเล่นก็ห้องหนึ่ง
ใช
ห้องน่อนก็ห้องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วที่นี่ก็นอนได้สองคนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ <laughs> ใช
สำหรับคู่รักหรือว่าจ่ริงๆคนที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ
ค่ะ
ก็ห้องแต่นี่ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวใช่ไหมคะทะเล
ใช่จะเป็นเตียง king size เหมือนกัน
เป็นเตียง king size เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ความกว้างใหญ่และความสะดวกสบาย คือที่นี่น่าจะเหมาะกว่าห้องสูตรนี่คือเหมาะกว่า
ใช่ค่ะ
เรทห้องนี้ราคาเท่าไหร่คะทะเล
1,690 บาทค่ะ
1,690 บาท ซึ่งจริงๆ อันนี้เป็นเรทปกติหรือเปล่าที่ทางโร่งแรมตั้งมา
ใช
1,690 บาท
ใช่
จริงๆถ้าโปรโมชั่นมีลดนี่คือลดได้อีกไหม
ใช่ ลดได้อีกค่ะ
ลดได้อีกนะคะ
<laughs>
จริงๆ ห้องนี้เนี่ย ถ้าบอกส่วนตัวแล้วคือปอเนี่ยเป็นคนชอบนอนห้องกว้าง <laughs> ถ้าปอนเลือกก็คือคงจะเลือกห้องที่กว้างไว้ก่อน
อืม ค่ะ
เราเลือกโดยที่แบบไม่สนใจว่าจริงๆ เราจะนอนกี่คนนะคะ เพราะปกติเวลาไปเดินทางอะไรเงี้ยเราเดินทางคนเดียวเราก็จะเลือกห้องที่กว้างไว้หน่อย
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ดีไซน์ห้องก็จะเห็นว่ามีต้นไม้ต้นใหญ่เหมือนกันนะคะ ไว้อยู่ที่ห้องนั่งเล่น
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นว่าดีไซน์ทุกห้องเนี่ยมาจนถึงห้องที่ 3 แล้วก็ยังคลุมโทนให้เหมือนกัน
ใช่
อีกเหมือนกัน
ค่ะ
คือเน้นเป็นขาวเขียวนะ จะเป็นโทนสีขาวสีเขียว
ใช่ ค่ะ
อย่างห้องถ้าเป็นห้องนอนใหญ่นี่ก็คือจะเป็นเตียง king size เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทะเลอันนี้คือห้อง Family
ใช่ค่ะ
ซึ่งใหญ่ที่สุดของโรงแรมนี้
ใช
อัน่นี้เรทราคาเท่าไหร่เอ่ย
1,790 บาทค่ะ
จริงๆเท่ากับห้องสูตรเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
แต่ว่าอันนี้คือต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าเตียงจะเป็นเตียง king size ทั้งคู่
ใช่ค่ะทั้งสองห้องเลยมีสองห้องน้ำเหมือนกันเป็นห้อง
ค่ะ
connecting กันค่ะสามารถเปิดเข้าหากันได้
อ๋อ
ค่ะ
ประเด็นคือว่าห้องนี้เนี่ยมันจะเป็น2ห้องซึ่งเปิดเข้าหากันห้อง
ใช่ ใช
Family จะเป็นรูปแบบแบบนี้
่ ค่ะ
แล้วคืออันนี้จะเห็นว่าเป็นเตียง king size ทั้งคู่ ขนาดห้องนี่ประมาณเท่าไหร่คะ ถ้ารวมทั้งสองห้องแล้ว
ก็เหมือนกันเลยค่ะ32กับ32
อ๋อ ก็คือขนาดห้องจะเท่ากับห้องสูทเลย
ใช
แต่ที่นี่ต่างกันก็คือว่าที่นี่จะเป็นเตียงเป็นห้อง
่
Family ซึ่งหมายความว่าจะนอนได้ประมาณ 4ท่าน
สี่ท่าน ค่ะ
จริงๆ 5 ก็ได้นะเนี่ยถ้าเตียงให้ญ่ขนาดนี้
ได ค่ะ
<laughs> จริงๆนอนได้มากกว่า 4 อีกนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดอันนี้เหมาะกับคนที่มากันเป็นครอบครัว หรือเป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้ที่แบบไม่อยากแยกกันเนาะ
ค่ะ ใช
เราอยากน่อนด้วยกันอยากแบบ
ใช่อยากนอนด้วยกันแบบ
connect กันระหว่าง2ห้องอย่างนี้ก็คือเลือกที่จะนอนห้องนี้มากกว่า
ค่ะ
และทีนี้เห็นว่าดีไซน์ก็คือจะมีความคุมโทนให้คล้ายกันทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าทั้ง4ห้องที่ทะเลให้เราดูมานี่คือเป็นห้องที่ดีไซน์คล้ายกันหมด
ใช่ ใช่เหมือนกันหมดค่ะ
แล้วคือจะเน้นเป็นแบบนี้คือจะมีภาพมีต้นไม้มีอะไรอย่างนี้คือทุกอย่างก็จะคุมโทนความเป็นสีเขียว
ใช่ค่ะ
เน้นสีเขียวขาวนะคะ
ค่ะ
ก็คือแบบอย่างตัวหมอนเนี่ยก็คือจะเป็นสีเขียวอีกเหมือนกัน ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์คือจุดต่างของที่นี่ก็คือว่าดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่พอเข้ามาปุ๊บมันว้าวเลยนะ
ใช่ ค่ะ
ทะเลคือว้าวมากตรงที่ว่าคือจริงๆเราไม่อยากจะเชื่อว่ากลางสงขลาก็มีโรงแรมแบบนี้ด้วย
ค่ะ
ชมห้องกันครบถ้วนทั้ง 4 ประเภทแล้ว เรียกได้ว่าดีไซน์ของทุกห้องที่นี่ กลุ่มโทนคอนเซปต์ Green Space ได้ดีจริงๆเลยค่ะ ทั้งต้นไม้ประดิษฐ์ และการ matching โทนสีต่างๆในห้อง อีกทั้งขนาดของห้องยังกว้างขวาง คุ้มค่าเกินราคาเป็นที่สุดค่ะ
ให้ทะเลฝากคุณผู้ชมหน่อยว่าถ้าจะมาที่
ค่ะ
Club G Hotel นี่ต้องติดต่อโรงแรมยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือช่องทางการติดต่อนะคะก็คือจะเป็นเบอร์โทรเบอร์มือถือ
ค่ะ ค่ะ
0981515515 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ 074313888 นะคะ
ค่ะ
หรือใน LINE แอดนะคะเป็น @clubthotel นะคะเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษติดกันเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในช่องทาง Facebook จะเป็นชื่อ Facebook โรงแรมคลับทีนะคะเป็นภาษาไทยเลย
เป็น Club G ภาษาไทย
ค่ะ
อันนี้เป็น Facebook Page ของโรงแรม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการติดต่อจองห้องพักเนี่ยได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook
ค่ะแล้วก็จะมี
หรือโทรมาก็ได้
ใช่แล้วก็จะมี www www.clubthotel.com
อ๋อมีเว็บไซต์ด้วยอีกที่หนึ่ง่นะคะก็คือได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่แล้วโรงแรมนี่คือติดกับอะไรบ้างคะ
ใช ค่ะ ค่ะ โรงแรมนะคะจะอยู่ เส้นถนนทะเลหลวงนะคะ
ค่ะ
จะอยู่ตรงกันข้ามกับซอย 18 ค่ะ
ค่ะ
เรียกง่ายๆคนแถวนี้เขาจะเรียกว่าย่านวชิรา ค่ะแล้วก็
อ๋อเป็นย่านวชิรา
ใช่จะอยู่เยื้องกับร้านหมอเฉลิมพงศ์
ค่ะ
ค่ะอยู่ใกล้กับร้านเฝอชาบู
อื
นะคะค่ะ
ม
จากแมนชั่นเปลี่ยนเป็นโรงแรมดีไซน์หรูหราคลาสสิก ท่ามกลางธรรมชาติสีเขียว โลกอีกใบที่รอให้คนภายนอกก้าวเข้ามาสัมผัส และเชื่อได้ว่าที่โรงแรมคลับทีแห่งนี้ จะเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางเมื่อคุณผู้ชมมาเยือนเมืองสงขลาอย่างแน่นอนค่ะ